เต้นดิเต้นดิ เฮ้ยมันยกไม่ขึ้นแล้วเมื่อกี้มันขึ้น Oh my god ฮัลโหล
เออยกขึ้นแล้วนั่น
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่อง Jibkajang นะคะ แต่วันนี้อยู่กับพี่แจงแล้วก็คุณเบสนะคะ <laughs> วันนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
ที่
เอเชียทีคนั่นเอง ก็วันนี้เรามางานดิสนีย์นะคะ ซึ่งบัตรที่เราซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นจองล่วงหน้านะ แต่ว่าเพิ่งได้มาจ้า ก็คือเป็นบัตรนี่เลย เป็นบัตรที่เข้าได้ทั้ง Marvel แล้วก็ Enchanted นะคะ 779 บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ไหนคะเนี่ยตอนนี้ ที่ไหนตรงนี้ก็คือแท็กซี่มาปล่อยไว้ที่ เรียกว่าชิงช้าสวรรค์แล้วกันเนาะ
ชิงช้า
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตั๋วที่เราต้องเสียตังค์เข้าไปนะคะ ก็จะมี 4 โซนด้วยกัน แล้วก็ตั๋วที่เราซื้อมาเนี่ยราคา 779 เนี่ย อันนี้เนี่ยนะคะ มันจะเข้าได้ 2 อย่างก็คือ เป็นโซน Marvel นะกับ Enchanted นะคะ ซึ่งอยู่ตรงไหนของแผนที่ก็คืออยู่ตรงนี้นะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Marvel แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ Enchanted นะคะ ที่เราเสียเงินซื้อมาเนี่ย เราต้องไปตรงนี้ 2 ที่นี้ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นโซนของ Frozen อันนี้เราไม่ได้ซื้อนะ แล้วก็อันนี้นะ Pixar Push นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องเดินกระดกกระดกกระแดกกระแดกไป 2 จุดนู้น แต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็สามารถเข้าชมฟรีได้เลยนะคะ ค่ะก็พร้อมแล้วก็ ไปได้เลยค่ะคุณเบส ไป เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราสองคนจะไปเริ่มต้นกันที่จุดที่1นะคะ ซึ่งจะไปขึ้นรถไฟ รถไฟอะไรวะ รถไฟอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน แต่ว่าจะไปเริ่มต้นที่ตรงนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวพบกันค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราเจอรถไฟแล้วค่ะ มันอยู่ระหว่างโกดัง4กับโกดัง3นะทุกคนนะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรามาเพื่ออะไร มาเพื่อถ่ายรูปกับน้องรถไฟใช่ไหม
มาดูรถไฟค่ะ <laughs> มีให้สแกน QR code ด้วย
โอเค อ๋อ มีสแกน QR code อ่ะเธอทำซิ ตรงนี้มีอะไร
เนี่ยมีให้สแกน QR code ปุ๊บมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ใน TikTok ที่ใส่หมวกแบบเป็นคนขับรถไฟ เนี่ยเราก็จะเป็นพนักงานขับรถไฟเลยค่ะ
นี่ไง นี่ให้ทุกคนดู นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี้ก็คือจะมีแบบโซนที่จะต้องเสียเงินเข้าไปเนาะตรงนี้แต่ละว่าเราไม่ได้ซื้อมา ตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปนะจ๊ะ แล้วก็ทุกที่ทุกจุดเนี่ยก็คือจะมีเป็น QR code ให้สแกน นี่เขาเรียกว่า AR สแกน QR code แล้วเราก็ถ่ายรูปคู่กับเอลซ่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ได้เหมือนกัน
เอาไป
อันนี้แบบที่สองคืออะไรอ่ะ อ๋อ น้องเปลี่ยนท่าได้ด้วย
เดินเข้ามาอีกเยอะๆเลย มาอีก เข้ามาอีก เออเข้ามา เดินเข้ามาข้างหน้าได้ละ
อ่ะแตกละ
ก็โซน Frozen ด้านบนนะคะ ก็จะมีจุดที่จะต้องซื้อตั๋วซื้อ ticket เข้าไปนะ แต่เราไม่ได้ซื้อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูโซนด้านล่างกันนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะ ไป Come on จ้ะ นี่นะคะ โซนด้านล่างนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราดู Frozen เสียบเรียบร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คืออยู่ที่โกดังที่ 4 นะคะ อยู่ขวาสุดเลย เราก็จะเดินผ่านโกดังที่ 2 มานะ ก็จะเป็นแบบเหมือนของขายทั่วไปเป็นร้านอาหารร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยของเอเชียทีคที่เขามีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปโกดังที่ 1 นะ แล้วก็จะไปโซนมาเวลกัน แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือ
มิกกี้ มินนี่ จุดที่สองค่ะ
ถัดไปใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Art Box นะ ก็เดี๋ยวเราต้องเข้าไปตรงนี้นะ ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ Art Box อ้าว พาหมุนไปไหนเนี่ย อ้าว นี่ไง นี่ทางออก เนี่ย นี่ไงทางเข้า นี่ไงทางเข้า แต่เราไม่ได้เข้ามา นี่ทางเข้าไม่เป็นไรเราข้ามไป
หลงเวอร์
นี่ เอาไปเข้าไปก่อนเลย นี่มีอะไร
หาทางเข้าไม่เจอ
แต่ถ้าสวมถุงเท้ามาค่ะ สามารถใส่ถุงเท้าเดินเข้าได้เลยแต่ถ้าไม่มีถุงเท้าจะรบกวนเปลี่ยนเป็น
อุ้ยเย็น
slipper นะคะ
ค่ะ
เต้นดิเต้นดิ เต้น บอกให้เต้นไง บอกให้เต้นเต้นสิ ถ่ายรูป Art Box เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลยจ้า ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วทุกคนเราต้องไปมาเวลแล้วค่ะเราต้องรีบด่วนแต่ว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากเลยอ่ะไหน
เอ้ยจระเข้ไหม เนี่ยจระเข้
เฮ้ยบ้ามีเนื้อจระเข้ด้วยตรงนี้ ตรงนี้ บ้าบอมากใครจะกิน ชึบนี่คือ Marvel Universe นี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่ในมุมของ Marvel แล้วนะคะจุดที่ทุกคนต้องตาเห็นรูปก็คือตรงนี้เลยทุกคนนี่ก็จะเป็นท่านี้
3 2 1 3 2 1 3 2 1แข็งแรงเลยดิ3 2 1
นี่เราก็กำลังจะเข้าไป Marvel นะครับตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ถ่ายจนเหงื่อแตกอ่ะ
เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้า
ค่ะขอบคุณค่ะเย้
ขออนุญาตนะ ขอให้สนุกนะคะ
ค่ะ
แบตจะหมดละ
ว้าวมืดมืดเลยหน้าฉัน
น่าจะมีซุ้มชาร์จแบตให้
นี่เข้ามาก็จะพบกับความเย็นของแอร์นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ cosmic เป็นการ์ตูนของมาเวลนะคะ
แต่ว่าเบลอ
และตรงนั้นเราได้ผ่านเขาเรียกว่าทางอะไรวะ
ทางไบฟอส
ไปเพื่อไปยกค้อนทอนะครับ อาเบสแกยกสัก24 ชั่วโมงแกยกขึ้นแล้วเนี่ย
มันต้องรอจังหวะจริงเหรอ
จริง
อันนี้ไม่ชัวร์เลยครับ มันเป็น random อะครับ
เฮ้ยแรนดอมหรอ แย่แล้ว แล้วถ้าฉันยกล่ะไหนมาลองดิ
เฮ้ย ยกไม่ขึ้นจริงอ่ะ
เฮ้ยมันยกมาขึ้นแล้วเมื่อกี้มันขึ้น Oh my god
เออยกไม่ขึ้นแล้ว น่าจะเป็นจังหวะแรนดอมของมันจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยซีเรียสนะเนี่ย
เธอต้องยกอีกแป๊บหนึ่ง
เนี่ย อันเนี้ยได้รูปจริงละเลียวมากมายกไม่ขึ้น <laughs> ปาก
ทำอุโมงค์มิติอุโมงค์มิติ แล้วก็โซนตรงนี้นะคะ
อันนี้ได้ไอรอนแมน
ก็จะมีแบบให้ระบายสีด้วย เด็กๆน่าจะชอบมากๆนะจ๊ะตรงนี้ ก็ระบายสีไป
ได้หลายเฉด
ต่างๆนานา อ๋อเป็นระบายแบบนี้เลย โอ้ยอย่างนี้ก็จะสวยไหมเนี่ย
รายละเอียดเยอะมาก
นี่ไงมันมีให้ปรับตรงนี้ด้วยเนี่ย เนี่ยความแบบเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น อ๋อเล็กใหญ่แต่เหนื่อยมากเลย
ใช่แต่ว่าเราคงระบายแค่นี้แหละ โอเค เสร็จแล้วค่ะดันค่ะดัน เสร็จเรียบร้อย อันนี้ถ้าใครมีแบบลูกๆหลานๆเด็กๆน่าจะชอบนะคะ ก็คือมานั่งระบายสี นี่และรูปที่เราได้ โอ้ my god และคือฝีมือใคร คนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ โอ้ยระบายเสร็จแล้วมันมาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเรามีคนอื่นระบายดูดู
อ๋อ อายเลยจ้า นี่ แล้วก็อันนี้ถ้ากดที่รูปนะคะ ก็จะแบบมีอันนี้เอฟเฟกต์ไว้นี่ปุ๊บ อ้าวไอ้ยาระเบิดตัวนี้ ปุ๊ช โอเค ตอนนี้ก็คือออกมาข้างนอกแล้ว จุดของมาเวลเนี่ยมีที่เล่นเกมเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจุดถัดไปกันเลยค่ะ ก็คือจะเป็น จุดของ Enchanted ค่ะ เจ้าหญิงจ้า ไปเลยจ้า และตอนนี้เราก็เข้าสู่ สิ่งที่เรียกว่าดินแดนแห่งเจ้าหญิง ทุกคน
ไปทางขวาเปล่า กระจกวิเศษ จงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ใคร
เฮ้ยอะไรดำๆติดนะ
ไม่มี ไม่มี เพราะว่ากระจกอ้วน นี่คืออะไรเอ่ย
โพคาฮอนทัส
คือเรื่องอะไรอ่ะ
โพคาฮอนทัส
ไม่รู้จักไม่เคยดู
โอ้ ที่มันเป็นอินเดียแดงไง
โอเค เดี๋ยวต้องกลับไปดูซะละ
ถ่ายรูป
อันนี้มู่หลานใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่หรอเอาไม่ใช่อีกแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปใช่
ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> บอกว่าใช่
โอเค พอเป็นสีทองแล้วอะไรอะไรมันก็ยากนะจ๊ะ แล้วสิ่งนั้นที่อยู่ไกลๆนั่นก็คือสโนไวท์ใช่ไหมกับรองเท้าแก้ว
ไม่ใช่ รองเท้าแก้วสโนไวท์ที่ไหนเป็น
อะไรอะ
เออนั่นจำชื่อไม่ได้เฉย เดี๋ยวนะ
รองเท้าแก้วอะรองเท้าแก้วคือ
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า มีการเติมปากเพื่อเจ้าหญิงนะคะ จะได้สวยเท่ากับเจ้าหญิงค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าเจ้าหญิงเยอะมากเลย แล้วก็เป็นสีทองเลยนะจ๊ะ ก็คือไม่รู้ว่าแต่ละอันคือตัวอะไรนะก็คือเดาเอาเองนะจ๊ะทุกคนนะ
นี่ไม่ใช่แฟนคลับ
เดาเอานะ เอาและทุกคนตอนนี้นะคะก็ออกมาจากโซน เจ้าหญิงดิสนีย์ต่างๆนานาแล้วนะ ก็คือเดี๋ยววันนี้จะต้องขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน ส่วนวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย